เอ้ยเลน่าคนไทยปะ รักนะคะเก่งจังเลยเก่งกว่าภูมิพลอีก
ไอพิมพ์ใน twitch เหรอ
ออกจาก twitch กูไปซะ
อุ้ย ไลออนไอ้เหี้ยโอ้โหโห skin สวยจัด ใครว่าไอ้เหี้ยรักนะคะ twitch สวยจังออน
확실 하게 처리 하자.
ฟิล
ตัครับ
여 기 총이다.
เฮ้ยไปเอาฟิลมาเล่นด้วยดิบีม
놀고 싶다면 어디 놀아주지. 시야 확보 중.
You want to play let's play
봐주지 않겠어. 여기야.
เฮ้ยถ้ามึงมาจะสโมกอะไร
스파이크 설치 완료. 여기야.
ต้องจะสโมกลงไหมเนี่ย
장난 끝이야.
ตัว
넌 죽었어.
เหี้ยมันรู้ว่ะโอ้โหอะไรวะ
여 기다.
เพื่อนกูแม่งออฟออฟกันหมดเลยเหี้ยยกไม่ได้บีมไอ้เหี้ยมันก็มีออฟอีกเหรอเฮ้ย เกินไปเปล่า
잘 가.
โอ้โหเฮ้ยบีมบีมเอาฟินิกซ์
세 명 처 치.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยลากหัวลากหัว เฮ้ยโอ้นิดเดียว บีมมึงจะลากหัวแหละ
sorry sorry sorry.
N T N T N T.
เอ็นตีเอ็นตี อุ้ยบีแม่งเกินเหรอเมื่อกี้เกินไปเปล่าโหล